ครับเมื่อเราแกะแพ็กเกจออกนะครับก็จะปรากฏดังในวิดีโอนะครับ โดยเราจะทำการถอดขาไว้ให้นะครับ สิ่งที่เรามีไปให้ก็จะเป็นน็อตนะครับแล้วก็ประแจนะครับ ขาของเรานั้นนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับดูข้างใต้นะครับ ใช้มือนะครับปรับระดับได้เลยนะครับ เมื่อเจอพื้นที่เอียงนะครับ เป็นขาไม้นะครับตัวนี้นะครับสามารถขันเข้านะครับแล้วก็แกะออกได้นะครับ สิ่งที่เราแห่ไปให้ก็คือประแจนะครับถ้าท่านมีค้อนนะครับก็จะเป็นการดีมากนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทำการตั้งขาขึ้นมาครับ ให้สังเกตนะครับรูนะครับ ให้ตรงกันด้วยนะครับ นำน็อตที่เรามีไปให้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แต่ละขาก็จะมีน็อตให้2ตัวนะครับ เหตุผลที่เราไม่ทำขาเหล็กนะครับ เพราะว่าขาเหล็กนั้นมีจุดต่อจุดเชื่อมนะครับเมื่อเราพับเข้ากลางออกพับเข้ากลางออกบ่อยๆนะครับอาจจะทำให้โยกได้นะครับ เราเลยเป็นขาไม้แทนนะครับ ก็ขันให้ตึงมือนะครับ ทำแบบนี้นะครับทุกขาเลยนะครับ ลำดับต่อไปก็ทำการพลิกโต๊ะนะครับ ครับเมื่อท่านพลิกโต๊ะนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการประกอบโต๊ะของเรานะครับ ส่วนประแจนะครับที่อีกด้านหนึ่งนะครับเป็นเบอร์14นะครับให้ท่านไว้ขัน ขอบชิ่งนะครับ เมื่อผ้าสักหลาดนะใช้งานเป็นนานๆครับอาจเกิดการฉีกขาดนะครับมีคราบมีฝุ่นนะครับถ้าท่านจะเปลี่ยนก็ใช้เบอร์14ถอดชิ่งนะครับ เหมือนโต๊ะใหญ่เลยนะครับเปลี่ยนผ้าสักหลาดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับส่วนตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับวันนี้เราจะส่งให้นะครับไปอุดรธานีนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมเล่นได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณครับ